เห็นเมนูนี้ก็หุงข้าวสวยหม้อเติบๆ รอกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆ มาทำเมนูน้ำชุบไข่ยำตะลิงปลิงกุ้งสดกันค่ะ และก็จะมาบอกสูตรเด็ดทำยังไงน้ำชุบของเราออกมาน่ากิน เข้มข้นหอมครบเครื่อง สูตรนี้หรอยๆ ติดใจกันยกบ้านแน่นอนค่ะ ว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ นำกุ้งที่ปอกเปลือกแล้วมาลวก ลวกแค่พอกุ้งสุกสะดุ้งสะดุ้งค่ะ กุ้งของเราจะได้เนื้ออย่างเด้งๆ ส่วนของหัวกุ้งแอนก็จะมาต้มในน้ำที่ลวกกุ้งเลยค่ะ แอนจะใช้น้ำต้มหัวกุ้งไปทำน้ำพริกนะคะ จากนั้นก็เอาเคยใต้ไปย่างค่ะ เคยย่างจะทำให้น้ำพริกของเราหอมมากๆ จากนั้นก็มาเตรียมหั่นผักกัน เริ่มด้วยหั่นตะลิงปลิงเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกตะลิงปลิงแบบนี้ว่าลูกลิงติงค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆ เรียกกันว่ายังไงบ้างคะ หั่นตะลิงปลิงให้เป็นแว่นๆ แบบนี้นะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้เลย จากนั้นก็มาซอยกระเทียมกัน ให้เพื่อนๆ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ จะได้ความเผ็ดแล้วก็ความหอมกว่ากระเทียมจีนค่ะ จากนั้นก็มาซอยหอมแดง ซอยหอมแดงเสร็จแล้วก็มาซอยพริกค่ะ พริกที่ใช้แอนก็ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะเพื่อนๆ พริกขี้หนูสวนจะให้ความเผ็ดหอมแล้วก็ไม่เหม็นเขียว แล้วก็มาหั่นกุ้งกัน ไม่ได้ทำน้ำชุบไข่ยำแบบนี้นานแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะจัดกันแบบถ้วยเติบๆ เลย วัตถุดิบสำหรับทำเมนูน้ำชุบไข่ยำตะลิงปลิงกุ้งสดก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ เตรียมกะละมังเล็กๆ แล้วก็ใส่เคยย่างลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มหัวกุ้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ความหอมของเมนูนี้ก็ได้ทั้งจากเคยย่าง จากน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำหัวกุ้งที่ต้มค่ะ ขยำเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกับหอมแดงซอยลงไป ขยำให้เข้ากันอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ ขยำยีๆ ให้ความเผ็ดของพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงออกมานะคะ พอขยำเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ใส่ตะลิงปลิงลงไปได้เลย เห็นตะลิงปลิงแล้วก็เปรี้ยวปากน้ำลายไหลค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งที่หั่นไว้ลงไป แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกครั้ง ถ้าชอบน้ำพริกแบบเปรี้ยวจัดจ้านก็เติมน้ำมะนาวเหมือนแอนลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบความเปรี้ยวจากตะลิงปลิงก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ขยำไปก็กลืนน้ำลายตามไปค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ดูความเข้มข้นเครื่องแน่นสิคะ น่าทานมากๆ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลจริงๆ ค่ะเพื่อนๆ น้ำชุบไข่ยำสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าหรอยติดใจข้าวหมดหม้อแน่นอน ได้เมนูนี้ก็เตรียมผักแบบยกสวนไว้เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆ มาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ